สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เราก็จะเดินทางไปที่ อำเภอ เอ้ย เอ้ยอำเภอชุมพวง ตำบลโนนตูม จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อยู่บ่ไกลค่ะ ประมาณแปดสิบกว่าโลมั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคืนนี้ก็ขอขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักบอสน้อยอาอาย แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากคุณย่าวรุณด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ๆทุกท่าน ทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอทางไปกันต่อนะคะ เจอกันตอนเย็นนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็สามารถมาให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะไอจี ไปแล้ว
อาย อาย มีความสุขเนาะอยู่ข้างเขา คุณนะ คุณนะ ลืมแม่ลืมแม่บีแล้วเหรอ ลืมแม่บียัง ไม่เชื่อ พี่บีพี่บีมานี่สิ อ่าน
งอนอะไรไม่มีเรื่องให้
เห็นไหมตรงหญ้าเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ตรงหญ้าบานเนี่ยไม่ไม่อายไม่
อะไรเปิดการไม่เห็นนะคะเนี่ย
อันนี้ละแม่
เขียนเติมมือไหมนะคะ
แม่ยอมรับเลยว่า
สามมือดีสี่มือป่วยเลย
นั่นไง
ไม่ดีนะค่ะนั่งตรงไหนยังไม่ต
แอนแนมาทำอะไรเนี่ย
ให้สะอื่น
อะไรนะ
ใครสะอื้น
ไม่รู้ว่าวันนี้
น้ำตา โอ้ยพี่อุ้มน้องขอโทษ น้องห่วงสาว
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เราก็จะเดินทางไปที่ อำเภอ เอ้ย เอ้ยอำเภอชุมพวง ตำบลโนนตูม จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อยู่บ่ไกลค่ะ ประมาณแปดสิบกว่าโลมั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคืนนี้ก็ขอขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักบอสน้อยอาอาย แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากคุณย่าวรุณด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ๆทุกท่าน ทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอทางไปกันต่อนะคะ เจอกันตอนเย็นนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็สามารถมาให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะไอจี ไปแล้ว
ไปมากัน
ทำไมทำแบบนี้
เอาเอาเงินเอาเงินก่อนลูกผู้สาวเต้าหน่อยแล้วไปเซ่หัวยาเจะของว่าเป็นกวาง
พอลองแค่ก็ได้
สม
สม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันไหมสมสมสมหน่อยหรือสมหลายเอาสมหน่อยหรือสมหลาย สมหลายเอาสมหลาย
สมหลายมาสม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  อยากเป็นบ้านอนเฝ้าของอี เขาบอกเคยคิดหัก เขาน่ะบ่ได้หักกับใส่หัวสบอกไว้แน่
สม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 น้ำหน้า พ่อเป็นบ้ากินเหล้าเยอะเด้ กินอีหลีออลอกินจนเมาเนาะพ่อเงินบ่พอก็หาเซ็น คนคนแก่
เซ็ตชื่อกูพ่อ
อันนี้ยังก็พ่ออาร์ตเดี๋ยว เอาไหมเอาไหม